สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาแนะนำฟิโลเดนดรอนที่ใบหน้ายาวสวยราคาแพงนะคะ ที่ชื่อว่า Philodendron Melanochrysum ลักษณะของใบของเขาก็จะเป็นหน้าใบยาว ห้อยลงมานะคะ ลักษณะเด่นอยู่ที่ใบค่ะ แล้วก็ราคาแพงอยู่ที่ใบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สองกอนี้เราถ่ายที่ ร้านเล็กๆ เป็นร้านใบไม้สวยที่ประเทศสวีเดนนะคะ ก็จะเห็นว่า สองกอประมาณสามกอนะคะ เขาลดราคานะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจริงๆก็คือ หลักหมื่นบาทค่ะ หมื่นขึ้นไปอะค่ะ ก็ราคาค่อนข้างสูงทีเดียวเลยค่ะ แล้วเขาก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าพัน บาท เรามองแล้ว <laughs> สวยสมราคาจริงๆค่ะ ก็ที่เราถ่ายทำนี้นะคะ หลังจากนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เรากลับเข้าไปใหม่ก็มีคนเอาไปหมดแล้วนะคะ ก็เป็นที่นิยมทีเดียวเลยค่ะ ลักษณะ บนใบด้านบนใบด้านบนของเขานะจะเป็นเหมือนกำมะหยี่เลยนะที่เราสัมผัสดูนะคะ เขาก็ไม่ห้ามนะ แต่เราก็สัมผัสแค่เบาๆค่ะ ส่วนด้านในนะใต้ใบจะเป็นออกสีเหมือนน้ำตาล น้ำตาลนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นพันไม้เลื้อยนะ ปกติแล้วฟิโลเดนดรอนก็เป็นพันไม้เลื้อยอยู่แล้วค่ะ เราหาในเว็บไซต์นะคะ ส่วนมากที่ประเทศไทยที่เขาเลี้ยงกันนะ ก็ใบจะยาวใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ ด้านล่างใต้ใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งซึ่งเรา เราพยายามมองหาชื่อของเขาที่เป็น ที่ที่คนไทยรู้จักนะคะ เราว่าชื่อนี้ใกล้เคียงที่สุดค่ะ Philodendron Melanochrysum หรือจะพูดกันเล่นๆก็ได้ค่ะ ไคซ้ำนะคะ อันนี้พูดเล่นนะคะ ก็เป็นไม้ใบสวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ชอบต้นไม้ ชอบไม้ประดับ ที่มีความเด่นที่ใบ แล้วก็ เขาเป็นฟิโลเดนดรอนที่เป็นที่นิยมอันดับต้นๆค่ะ ลักษณะของใบเขาก็คล้ายกับรูปทรงเขาคล้ายกับหัวใจนะคะ ถ้าโตสุดๆเนี่ยเขาสามารถยาวได้เป็นเมตรเลยค่ะ ก็มีถิ่นกำเนิดที่มาจากโคลัมเบียนะคะ หรือว่า อเมริกาใต้ค่ะ สำหรับวัสดุก็เป็น ที่ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีค่ะ เขาก็ชอบแสงแดดรำไรนะคะ ไม่ชอบแดดจัดค่ะ น้ำก็ชอบแค่ชื้นค่ะ ไม่แฉะจนเกินไปนะคะ ก็ตั้งไว้ในบ้านให้โดนแสงรำไรค่ะ ก็รดน้ำก็สามวันครั้งค่ะ วางในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ฟิโลเดนดรอน ชนิดนี้ก็เป็นมีความเชื่อว่าลักษณะใบที่ยาวคือเป็นลักษณะที่เป็นตัวแทนของการมีชีวิตที่ยืนยาวค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ